สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาเปิดน้ำตรงนี้นะคะ นี่ เปิดน้ำตรงนี้ก่อนเนาะ เนี่ย เปิดน้ำตรงนี้ไว้ เพราะเราจะต้องขุด ขุดต่อมา เอ่อ จากตรงนู้นจ้ะ ตรงนู้น ตรงนู้น ขุดมานี่ นี่นะ เนี่ย นี่ต้นตีน มาขุดให้ ให้น้ำมันไหลออก ออกให้หมด ให้มันแห้งแล้วเราก็จะได้ จะได้ขุดต่อมาให้มัน ให้มันเป็น อ่า อ่างเก็บน้ำให้มันดูใหญ่หน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าเจ้าของที่เขาบอกว่าให้ ให้ขุดขยายให้มัน ให้มันใหญ่ เพราะว่าจะได้ กักเก็บน้ำไว้ใช้ตอนหน้าแล้งเนาะจ้ะ <coughs> วันนี้เจ๊พึ่งก็จะพามาดูหัวหน้าจร๊ยเปิดน้ำ คอยดูว่าเจ้าแมวยักษ์เจอน้ำ ปฏิกิริยา การเห็น การเห็นน้ำของเขาตอน ตอนค่ำนี่จะเป็นยังไงอะตาต้า เฮ้ย <laughs> ทดสอบ เอออันนี้ อันนี้ตาตาทดสอบเด้อค่ะ <laughs> โอ้ย ดูเพื่อความบันเทิงนะคะเด้อย่ามแรงแล้วย่ามค่ำแล้ว ตัวตนของเจ๊พึ่งก็จังสี่ล่ะค่ะ อ่ะ ได้มาทายให้เบิ่งยามแรงแล้วก็ เป็นจังไดเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ ผู้ใดที่อยากเบิ่งภาพมุมกว้างเด้อค่ะ เด้อนี่เด้อ เนี่ย เนี่ย เนี่ยที่ที่ที่ภาพมุมกว้างเนาะค่ะ นี่ อันนี้หัวตาสไลด์ลงไปอีกได้อค่ะ เนี่ย เนี่ยต้นไม้อยู่ทางล่างเพียคุณมองที่มันพังเด้อค่ะ เนี่ย ผู้พันอยากเบิ่งภาพมุมกว้างเนาะค่ะ พี่ แมวอยากกำลังอัน เคียบใส่ต้นไม้อยู่ค่ะพุ่น นั่นน่ะ นี่เด้อค่ะ ผู้ใดบ่ได้เห็นมุมกว้างเด้อค่ะ อยากเบิ่งมุมกว้างเด้อพุ่นพุ่นมองที่หัวหน้าตอกเสาอยู่พุ่นเด้อค่ะพูดอยู่พุ่น มันบ่มีมองที่ยืนพุ่นมาค่ะ เพราะว่ามันสไลด์อยู่ซื่อมุม เห็นบ่พุ่นพุ่นพุ่นน่ะ เอาเนี่ยน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หัวหน้าเพิ่นยืนอยู่ฟังพุ่นล่ะค่ะพุ่นมองที่มีคนเสือสีส้มพุ่นแมคโครบังหันนั่นตอนที่ตอกเสาเข็มมากดเสาเข็มพุ่นยืนอยู่พุ่นเด้อจ้ะนั่นล่ะนี่แหละภาพภาพมุมกว้างนี่ของสระนี่ค่ะ เนี่ยเนี่ยมีแตะขี้เล่นเต็มนี่เลยค่ะ เพียเพีย เนี่ยข้างหลังโล่งเลื่อนค่ะข้างหลังโล่งเลื่อนโล่งน้ำพี่ นี่ค่ะ เปิงมีแตะขี้ตมขี้เล่นเต็มเมิดมานี่เลย อ่ะแมวยากกับมา อ่ะ พุ่นหักต้นไม้ตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเฮ็ดเอา อ่ะเริ่มแล้วค่ะ อยากเปิดน้ำแล้ว เปิด ใส่ละ เอา อยากเบิ่งภาพมุมกว้างเดี๋ยว จะเพิ่งจัดให้ค่ะ ฮะ เออ นี่ นี่แหละค่ะการทำงานย่ำคำของเฮาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อาจสิได้เห็นแล้วแหละว่า พื้นที่เป็นแบบใดเนาะค่ะ ผู้อยู่ไกลก็อาจสิแบบเบิ่งภาพบ่เข้าใจ เจะพึ่งกับผ้า ผ้ามาเบิ่งว่า มันเป็นแบบใดอันนี้เฮาก็เปิดน้ำไว้เนาะค่ะ นี่เปิดให้มันไหลลงไปลวงลงไปพุ่นค่ะ นี่ตาตาอุปกรณ์พร้อม อืมอยู่พุ่นล่ะค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ อืม เพราะว่าจะไปอัน อยู่ไกลหัวหน้านั่นเบิ่งบ่มีหม่องยืนเนี่ยค่ะนั่นมีทางไปอยู่ทางห้อยแมคโครเดียวซำนั้นเปิดแล้วจ้ะเปิดแล้วนี่ นี่ ให้มันไหลลงไปแล้ว
จับได้ยังโอ้
นะ หัวหน้าก็เปิดน้ำแล้วค่ะ นี่ละ เนี่ย ไหลลงไปแล้วลั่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 วลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยังค่ะเพราะว่ามืออื่น มืออื่นก็สิมาอันขุดมานี่ล่ะค่ะ ขุดดินต่อมานี่ล่ะ พุ่น หัวหน้าก็จกดินอยู่พุ่นล่ะค่ะ เปิดออกแหวกออกอยู่พุ่นล่ะค่ะ อ่ะ แมวยักษ์เขาสิเฮ็ดหยังก็ปล่อยเขาเฮ็ดไปค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่ล่ะภาพมุมกว้างแล้วค่ะนี่ภาพมุมกว้างเลย เนี่ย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  นี่พูนเสาพุ่นเห็นบ่ค่ะพุ่นว่าน่ะเสาที่หัวหน้าปักพุ่นน่ะอยู่ฟังพุ่นเด้อค่ะอยู่ฟังพุ่นนี่เจ๊พึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ อันเนี้ยเจ๊พึ่งยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะเนี่ยเนี่ยที่เราขุดดินก็ขุดไปจากตรงนี้นะคะเนี่ย เอฟ ซี ขาขุดจากตรงนี้ไปแล้วก็ไปเท อยู่ฝั่งนู้นนู่น ที่ยืนก็ไม่มีค่ะ อ่ะตาต้าเรียกอะไรเจ๊พึ่งอ่ะเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะไปดูตาต้าก่อน ตาต้าเรียกอะไร อะไรตาต้า อะไร อีกแหละ เรียกไปดูน้ำพี่น้องเอ้ย ไป ภาพอาจสีสันๆแน่เด้อจ้าเด้อให้อภัยเจ๊พึ่งเด้อค่ะมือไม่สมัครเล่นจ้ามือไม่สมัครหัดเฮ็ดน้ำเพลินหรอกค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าอันเจ๊พึ่งก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะตามติดชีวิตหัวหน้าโจยแบบเอ่อกันเองค่ะบ่ต้องซีเรียส บ่ต้องเครียดเบิ่งกันแบบสบายๆฟรีสไตล์ไปเลยจ้ะ นี่ค่ะหัวหน้าเพิ่นก็เปิดน้ำมาแล้วค่ะพี่เพีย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  เห็นบ่ค่ะเนี่ย น้ำไหลมาแล้วเพีย เนี่ยน่ะ อันนั้นเป็นสันน้ำขี้โคลนขี้เล่นเพิ่นแน่นั่นค่ะพี่น้ำก็ไหลลงบัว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 ลงมาพี่ละค่ะนี่ เนี่ย นี่ เนี่ย น้ำบ่แม่นหน่อยๆเด้พี่น้องเอ้ยน้ำเต็มสระนี่เลยนี่ เนี่ย
ถ้าไทยแยงเนี่ยภาษาแต่บ้านเหรอเรื่องแยง
เออดะแยงนะอีเตียวดาเอ้ยดะแยงกับน้ำบ้านแต่ตึกเบ็ดคลั่งนะ ฮะ
ไม่ใส่
อ๋อดะแยงด้วยปลาสันรำเออเตราสันรำกับน้ำบ้านเต็มบ้าดะเต้บางโปนเลย บ้านปนาก็ย่อปนาเฮ้ย มือหนูตึกมอจะนับจะน้อยละบางโปนเลย เออ ฮะ เออไอไปนู่นก็ไปไอมานี่ก็มาแหละนี่นี่ นี่ อืม เจ๊พึ่งกระทายให้เบิ้งตามสไตล์ของเจ๊พึ่งเนาะค่ะเนาะ แบบว่าต้องอัน พิธีรีตองหยังเนาะค่ะ อยากให้เห็นภาพ กันณตรงนี้ ว่าอันการทำงานเป็นแบบใดจังใดเนาะค่ะเนาะ นี่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเคยได้มายืนจงจุดนี้ก็สิฮู้ว่า อัน มองที่มันพังนะมันบ่มีหมองยืนดอกค่ะบ่มีหมองยืนทายให้เบิ่งแบบภาพมุมกว้างดอกค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะอันนี้ก็คือกว้างสุดแล้วเด้อค่ะพี่พูดหลังโรงเลื่อนเพิ่นก็อยู่พุ่น เนี่ย บ่อนี่ก็บ่อบักใหญ่เด้อค่ะปลาบักใหญ่อยู่นี่เด้อค่ะสิบอกให้ อืมเพิ่นว่าปลาเพิ่นใหญ่เด้นี่มันเลี้ยงมาตั้งเป็นสิบยี่สิบปีเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ มองนี่น้ำที่หัวหน้าเพิ่นอัน เป่งลงไปค่ะ นี่ ก็ไหลออกไปเรื่อยไหลออกไปเรื่อยล่ะค่ะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิแบบใดจังใด มีกบมีเขียดมีปลาไหลบ่นอ <laughs> หากับเขาวแรงเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้ย คำมาแล้วเนาะไปซี่เลียดอีหยังเนาะค่ะเนาะ สนุกสุขสันต์ค่ะในช่องของเจพึ่งสนุกสุขสันต์สไตล์เจพึ่งค่ะสไตล์เจพึ่งที่เป็นคนมักสนุกมักตลกสวนสารเฮฮา บ่มักซีเรียสบ่มักตึงเครียดจ้ะ สบายสบายจ้ะอยู่กันแบบพี่แบบน้อง บ่มักอ่า แบบเฮ็ดหยังขัดใจตัวเองน่ะเพราะยายพึ่งเป็นคนที่ตรงๆไหมค่ะ ชอบแบบให้พี่น้องเห็นแบบตัวตนที่แท้จริงแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เป็นก็บอกว่าเป็นบ่เป็นก็บอกว่าบ่เป็นเฮ็ดได้ก็ได้บ่ได้ก็บอกว่าบ่ได้แก้ไขไปตามสถานการณ์ บ่ว่าไผก็ <laughs> อันนี้ถือแสงมาตีหนูคือว่าคือมาตีป่าอ๋อตีป่าตีป่าโอเคเคเคให้อภัยสัน
ไหนอ่ะ
ใส่ล่ะ อยู่ใส่ล่ะ <laughs> คือเห็นแตะน้ำไหลตีฮะ อาปาเย้ย
น้ำแห้งโคตร
คือเห็น นะโอ้ยกระนำป้าตะน้ำหน่อยซะแต่เหอะเพิ่นน่ะ โอ้ยยายเย้ยเพิ่น
สไลด์มาหมด
ใส่
เอาน้ำแห้
ไล่มาเลย
โอ้ยก็เคยเหลือแล้ว
เอาไปรีบ
พุ่นก็หนาอยู่พุ่นค่ะเป่งน้ำไว้ค่ะมื้ออื่นมันก็สิได้แห้งออกเบิด
แมน
เฮาสิขุดสิหยังมันก็สิง่าย
แมน
แมนค่ะแมน
อะไรอยู่ไกลพระออกมา นี่อยากเจ้าว่าอยากตีอ่ะ
อยากตีนปะ
ดูของไหนออกมาแล้วอ่ะ
คักเติบอยู่ อ้าวเดี๋ยวกำลังบกแล้วค่ะกำลังเริ่มบกแล้ว กำลังเริ่มบกแล้วพุ่นตาตาก็อยู่ฟังพุ่นนะคะ เอฟ ซี ของตาตาขอเสียงแน่จ้าพุ่น
เห็นแล้วครับเห็นห้อยแล้วครับ
พุ่น เอฟ ซี ตาตาขอเสียงแน่ค่ะ เอฟ ซี ป่าเยยขอเสียง เอฟ ซี ป่าเยยแน่เด้อจ้า
เอาผ้าออกมาเด้อผ้าออกมาเด้อ
ไอ้ยา
ไอ้ทำเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่แหละค่ะย่ามแรงแม่บรรยากาศย่ามแรงนี่จะพึ่งมักแบบนี้ค่ะ มักคุยกันธรรมดาสบายสบายบ่ต้องไปซีเรียสตึงเครียดอีหยัง การทำงานเฮาทั้งวันมันก็เครียดพอแรงแล้วเนาะค่ะยามแรงเฮาก็สบายสบายสนุกสุขสันต์ไปเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องซีเรียสบ่ต้องเครียด เฮ็ดอีหยังให้มันถูกใจสำบายใจเฮาก็เอาเถอะค่ะพี่น้องเอ้ย ม่วนๆกันไป เบิ่งเพื่อความบันเทิง พุ่นผู้เตรียมพร้อมก็เตรียมพร้อมแล้วเด้อพุ่น สไลด์ลงขี้ดินขี้โคลนไปแล้วเด้อพุ่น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 เพิ่นยางพุ่นน่ะเอ้ยเยอะเฮ้อ เออ อย่าปาก ไปเย้ยจุจุไปเย้ยจุ ไปเย้ยจุจุไปเย้ยลุดลุดไปเย้ยลุดลุดลุดพุ่นพี่น้องเออ
อาบน้ำนะครับ ได้ยังครบอ่ะ
บอได้อันนั้นปลาปลาปลา
นี่น้ำบ่ได้ปะ เยอะเหรอวัดไปเลย
ไม้ไผ่เด้อไม้ไผ่เด้อนะไม้ไผ่เด้อตาเย้ย เก็บพึ่งกับพามาเบิ่งก่อน ภาพของ การเปิดน้ำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อัน เจ๊พึ่งก็ได้ทายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะค่ะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวเจ๊พึ่งสิมาอัปเดตให้เบิ่งคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ